บางปะอินราชานุเคราะห์หนึ่ง สิทธาตรึงซึ่งพระคุณอุ่นเกษา พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแต่นานมา พระผ่านฟ้า อานันทมหิดล พระที่นั่งใหม่สวรรค์ทิพยอา งามผยาสัญลักษณ์พระจักรพรรดิ ตั้งใจเรียนเพียรทำดีที่ฝึกตน เยาวชนมีวินัยน้ำใจงาม สีเขียวขาวผ่องอำไพวิไลเลิศ ก่อกำเนิดเยาวชนคนเมฆา เกียรติภูมิฟุ้งเฟื่องเลื่องลือนาม แดนสยามประทืนชื่อคือราชา
โรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์1ยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติด้วยความยินดียิ่งค่ะ ประวัติโรงเรียน โรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์1เดิมตั้งอยู่ที่วัดนิเวศธรรมประวัติ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2426 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน 6,300 บาท เพื่อสร้างโรงเรียนแห่งใหม่ในที่ตั้งปัจจุบันเมื่อพุทธศักราช 2478 และพระราชทานนามว่าโรงเรียนราชานุเคราะห์1 พ.ศ. 2478 ต่อมากรมสามัญศึกษา เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์1มีผู้บริหารโรงเรียนสืบทอดกันมาทั้งหมด 25 คน ได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้ได้รับรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ในปีการศึกษา 2534 และปีการศึกษา 2550 และในปีการศึกษา 2550 นี้เอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายของโรงเรียน ได้รับรางวัลพระราชทานพร้อมกับโรงเรียนด้วย ผู้บริหารโรงเรียนคนปัจจุบันคือ นางจันยาสุขประเสริฐ อักษรย่อของโรงเรียน เดิมใช้อย.3 ปัจจุบันใช้รน.1 ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียน เป็นรูปพระที่นั่งไอสวรรค์ทิพยอาสน์ภายใต้ทิวเมฆประดิษฐานอยู่ภายในวงกลมสองชั้น ที่มีชื่อโรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์1จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่ระหว่างวงกลม ปรัชญาโรงเรียน ทันโต เศรษโถ มนุษย์เสสุ ผู้ฝึกฝนตนดีแล้ว ย่อมประเสริฐในหมู่มนุษย์ คำขวัญโรงเรียน ตั้งใจเรียน เพียรทำดี มีวินัย น้ำใจงาม สีประจำโรงเรียน สีเขียวขาว ดอกไม้ประจำโรงเรียนคือ ดอกราชาวดี วิสัยทัศน์ วิชั่น โรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์1จัดการศึกษาที่มีคุณภาพ ตามเกณฑ์โรงเรียนมาตรฐานสากล โดยยึดหลักการของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกฝังนักเรียนให้รักวัฒนธรรมไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี และมีศักยภาพเป็นพลโลก นโยบายโรงเรียน ข้อ 1 บริหารโรงเรียนให้สอดคล้องกับเกณฑ์โรงเรียนมาตรฐานสากล ข้อ 2 ส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิชาการ ข้อ 3 ส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิชาชีพ ข้อ 4 ส่งเสริมสุขภาพพลานามัยของบุคลากรในโรงเรียน ข้อ 5 ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน บุคลากรของโรงเรียน มีฝ่ายบริหาร 6 คน ครู 81 คน รวมทั้งสิ้น 87 คน ครูอัตราจ้าง 13 คน เป็นครูอเมริกัน 3 คน ครูจีน 3 คน ลูกจ้างประจำ 7 คน และลูกจ้างชั่วคราว 4 คน จำนวนนักเรียน นักเรียนชาย 911 คน นักเรียนหญิง 1,198 คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งหมด 2,109 คน แผนการจัดชั้นเรียน ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จัดเป็น 10 10 10 ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จัดเป็น 7 7 7 รวม 51 ห้องเรียน ปีการศึกษา 2554 เปิดสอนห้องเรียนพิเศษวิทย์คณิต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 1 ห้อง และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 1 ห้อง ความภาคภูมิใจของโรงเรียน บรรยากาศภายในโรงเรียน ร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน ทุกสถานที่ในโรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ มีห้องสมุดสวนในโรงเรียน ผลงานดีเด่นของโรงเรียน โรงเรียนรางวัลพระราชทาน ปีการศึกษา 2534 และปีการศึกษา 2550 นักเรียนรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ปีการศึกษา 2550 ได้รับรางวัลพระราชทาน จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโครงการรักการอ่านสารสู่ฝัน ปีการศึกษา 2547 โรงเรียนห้องสมุดดีเด่น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 ได้รับรางวัลดีเด่นลำดับที่ 1 การจัดกิจกรรม 5 ส ประเภทโรงเรียนขนาดใหญ่ของปตท.ปีการศึกษา 2544 2545 และรางวัลรองชนะเลิศ ปีการศึกษา 2549 ได้รับรางวัลเหรียญทอง โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ของโรงพยาบาลบางปะอิน และกระทรวงสาธารณสุข ผ่านการประเมินการประกันคุณภาพจากสมศ.ในรอบที่ 2 ในระดับดีมาก 13 มาตรฐาน และระดับพอใช้ 1 มาตรฐาน เป็นโรงเรียนผู้นำการเปลี่ยนแปลงรุ่นที่ 1 เป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนคุณภาพในฝัน โรงเรียนดีใกล้บ้าน ปีการศึกษา 2551 เป็นโรงเรียนพร้อมใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ได้รับคัดเลือกเข้าโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล 500 โรงเรียนแรกของประเทศไทย ผลงานระดับชาติ ด้านวิชาการ นางสาวนภัสแจ้งสนอง ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวฆ้องวงใหญ่ช่วงชั้นที่ 4 ในงานแสดงศิลปะหัตถกรรมนักเรียนที่เมืองทอง นายณรงค์ศักดิ์โพงาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันร้องเพลงไทย ช่วงชั้นที่ 4 ในงานแสดงศิลปะหัตถกรรมนักเรียนที่เมืองทอง นายธินพัฒน์นันดวงแก้ว นางสาวจุฑารัตน์หมื่นเทพ นางสาวนิธดากิริยะ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ช่วงชั้นที่ 4 ในงานแสดงศิลปะหัตถกรรมนักเรียนที่เมืองทอง เด็กชายณัฐวุฒิสังกร เด็กหญิงดวงกมลกองทอง เด็กหญิงรัตนาวลีกาญจนาเลขา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญเงิน ในงานแสดงศิลปะหัตถกรรมนักเรียนที่เมืองทอง นายไพรัตน์วรวงศา นายสุรศักดิ์สงขำ นายพลวิทย์สิทธิพงษ์รุ่งไพร ได้รับรางวัลชมเชย การแข่งขันหุ่นยนต์อัตโนมัติ ในงานแสดงศิลปะหัตถกรรมนักเรียนที่เมืองทอง ด้านการกีฬา นางสาวธีรพรพันนิมิตรได้เป็นแชมป์โลก การแข่งขันชกมวยหญิงชิงแชมป์โลก รุ่นมินิมัมเวท 105 ปอนด์ ขององค์การมวยโลก WBO ปี 2553 และจะไปชกแข่งขันชิงแชมป์โลก รุ่น 112 ปอนด์ ขององค์การ WBO ที่ประเทศเยอรมนี ในเดือนมีนาคม 2554 กับนางสาวซูซี่ นักชกชาวเยอรมัน บางปะอินราชาคารวะ อัญเชิญคุณพระคุ้มครองป้องเกสี ให้ปราดโรคปราดภัยและภัยรี มีโชคดีกิจการงานก้าวไกล พระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล เสริมมงคลคุ้มครองให้ผ่องใส บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทิศไทย ดลโชคชัยสิริสวัสดิ์วัฒนา